หลายหุ่นพดตัวน้อยตัวใหญ่แบบนี้ มันหลายหุ่น
บรรยากาศ ร้อนจริงๆ เอา
ทางที่หัวควรเนาะ ตัวนี้กินเขาคนละกินก้องเขาว่าไป
โทรมาหาแล้วจ้ะ
ฮะ
โทรมาว่าสุคือบอกกองเขามาพะนะ โทรมาว่าสุคือบอกกองเขามาอย่างขึ้นมาคือตั้งเทะเลอยู่ขั้วนี่
ไม่ฟัง
อืม
คือว่ากินเขาหน้าลงเขาพอมา
มันห่ออย่าง หมา ห่อนก เข้าไปได้เนี่ย
อืมฟัง ไม่ใช่อย่างไรล่ะ
เก็บ
ตอนสอนนี่ไม่น้ำว่าให้หนึ่ง
ฮะ
ให้ให้มาหนึ่งให้อีกไม่ไม่น้ำมาตอนสอนว่าตอน ตอนไทยอ่ะ ก็ถือแล้วมันลองนั่งลองเลย
เออ
ฟังไปเรื่อยๆเนาะ
ไอ้แกเรื่องอื่นเรื่อยๆแต่กูวิ่งน้ำ ผมพร้อมสมขันนี้กับมันเจ็บมันจะสอนที่ว่ามันข้างข้างของใครอึ้งดึงอ่างหลังนั่นเลย
เขาก็ มาสมกันเนี่ยในกระสอนบ่หันอย่างมากหันไหม
มันตัวใหญ่วะ
บ่ใหญ่อย่างนี้มีขาหรอแม่
อืมเมื่อยก็เศร้าก่อนเด้อ
อืมแม่น
เป็นลมดิ
คนเจ็บเมียเหรอแม่
โอ้
มันเจ็บไงเหรอ
มันเก็บซอย
อืม
คนเจ็บกับเมีย
เพียมาสอนเราให้เพียให้หลายๆเพีย
ไป
เนี่ยให้มาหันนี่นี่นี่ให้แกนี่ ถ้าสอนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันได้คำมันบายเลยถึงโมงเราเก็บ
โอ้ย มันคักแน่เนาะ
นี่คำก็ได้เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้เดี๋ยวจะไปหาแกไก่แกกายอยู่ในคำแล้ว
อันเกียก็สิไปเกียไว้มันแดดปัน
บ่ว่าแตะเดียดแล้วว่าแตะสี่โมงแรงห้าโมงแรงเนาะ
มันปวดมือตัวมัน
สอนแต่อันขี้เก่าก็บ่ได้เที่ยแล้ว
มันก็บ่ได้ละสอนเออมัน
ไปไม่ไปเรื่อยๆตัว
อืมปลานี้หน่อยเต็มเลยนะ
ใช่
เนี่ย
โอ้ไปนิดหน่อยติกิ
อืมบ่
มันหนาย่านหลังเด้
นี่ใหญ่กว่า
แม่นบ่
อืมมันนิดหน่อยเต็มเลย มันนิดหน่อยดีกิบ จังไหนมันก็ตายมันลงบ่ได้ มันลงบึงบ่ได้ แล้วก็ไถบ้านออกไปที่นี่ เฮ้ย เฮ็ดบ่บาดบ่ไหว
อืมพอ
นั่นก็ ไปไปมกที่บ้านนี่ นี่แหละ นี่มีแต่มีดลายได้เขาว่า โอ้แบบนี้บ่ได้เลี้ยง
วิตามินก็กินบ่เป็นดอก
ฮะ
กินแล้วบ่
เฮ้ย
เห็นลายโอ้
เป็นดอก
มาคนกันแท้เขาอีบ้าเนี่ย
วิตามิน เอ้ยเป็นปลาหน่อยนะกิ๊บ แต่มันน้อยแต่ได้ตัวมันแท้
เออปลานี้หน่อยเนาะ
อืม มันก็มาพี่ว่ะเนาะขึ้นมาไข่สูงครับ ปูหน่อยปล่อยมันไป
มันเจดิโม ตัวนี้ก็มีติไปเข็งหูยังไง เข็งน้อยติเนี่ย
วันนี้หน่อยแหละ
แม่น
เต็มเลย
ตัวนี้คือไปคิงเอ้ย
<laughs> วันนี้หน่อยไล่ไล่ ไล่ขางไหม
เออเออคือจะ
ปลาเข็งมันมาไล่ขางดิ
ลมเป็นแดง คิดแต่ขอบอกเลย
โอ้ย
มันกันแท้แต่เขาเขาเนาะ
มีแต่พออย่างใดตัวนี้
มึงจะเฮ็ดแต่พอติคิด
รู้จักอยู่
อืมเฮียขอตา
มันออกแห้งๆว่ามันติ เฮ็ดอีหยังก็อยู่นำกันแท้มันเป็นดอกน้อยๆนะอย่างนี้ล่ะ
เฮ็ดแถดเฮ็ดท่า
เสียจังเลย
เอาไปหมกเนาะแซ่บอยู่เดะ เคยกินอยู่เดะ
ตัวหน่อยเอาไว้
นี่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  ตัวนึง อ๋อสำนัก
ส่วนง่ายเพื่อปัญญาไปเลย
กำลังงาม ก็นี่เลยเขาเลยหมกดีๆ ก็ต้องมีขากับมี
ว้า ว้า ปัญญาอ่อน เอาให้
ไม่งามงามแต่ไม่ถึง
นี่
ไม่งามหน่อย
นี่ไม่งาม หัวอีหยังอ่ะก็เป็นอย่างนั้น
หัวขี้หมู
เรือ
ตัวดำดำ
ขิงขาง
ตัวดำเจ้าได้หน่อยหน่อยเจ้าได้หัวเขียวกบตัวใหญ่ๆเลย เนี่ยแม่เนาะแม่อีปูตัวไหน
ปูน้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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  เออ นี่ โอ้ยนี่ตัวหนึ่งได้ละ โอ้ยหอน วันจะตกแล้ว นอนสบายคัก เฮ้ย ไป มาเลยล่ะ โอ้ มา